อยากรู้ว่าการที่ลูกติดตุ๊กตาเน่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดปกติไหมและคนที่ติดตุ๊กตาเน่าไปจนถึงโตจะทำให้จิตใจอ่อนแอจริงหรือไม่เจอกับหมอยิ้มกับ
ค่ะทุกคน
Teewara Clinic แล้วนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงน้องเน่าหรือว่าตุ๊กตาเน่าค่ะเราก็มีผู้ช่วยนั่นก็คือน้องแมวนะคะน้องแมวตัวนี้นะคะจะมาเป็นตัวแทนน้องเน่าน้องเน่าก็คือตุ๊กตาเน่านะคะที่เราเห็นเด็กๆชอบถือกันไปถือกันมานะคะซึ่ง
วันนี้นะ
อาจจะยังสงสัยว่าการติดตุ๊กตาเน่านั้นน่ะเป็นเรื่องผิดปกติหรือไม่นะคะและคนที่ติดตุ๊กตาเน่าไปจนถึงโตจะทำให้จิตใจอ่อนแอจริงหรือไม่เดิมนะคะเด็กเล็กๆนะคะจะคิดว่าเขากับแม่เป็นคนคนเดียวกันเขาจะยังไม่สามารถแยกออกได้ค่ะดังนั้นการที่เขาติดตุ๊กตาหรือว่าติดน้องเน่านะคะจะช่วยทำให้เขารู้สึกว่าแม่ยังอยู่กับเขาทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะคะคลายความกระวนกระวายใจนะคะกล้าออกไปทำสิ่งต่างๆเผชิญโลกได้นะคะแล้วพอเขาโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเขาจะสามารถแยกแยะออกได้เองค่ะว่าโอเคเขากับแม่คือคนละคนกันนะเขาจะเข้าใจความจริงในส่วนนี้ค่ะดังนั้นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเด็กๆเราถึงติดตุ๊กตาเน่าคนอาจจะติดไปถึงตอนโตนะคะถามว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติไหมเป็นโรคทางจิตใจหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่นะคะอาจจะเป็นปกติที่เจอได้นะคะซึ่งอาจจะผู้ใหญ่อาจจะติดในลักษณะของติดแค่ก่อนนอนจากเปลี่ยนจากการที่ติดตลอดเวลาเหมือนตอนเด็กๆไปไหนก็จะถือไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ผู้ใหญ่ก็อาจจะติดแค่ตอนก่อนนอนค่ะซึ่งการติดตุ๊กตาเน่าเนี่ยนะคะของเด็กๆเนี่ยมักจะเกิดขึ้นหลังจากอายุได้ประมาณ6เดือนนะคะจนถึง 5-6 ปีก็จะหายไปได้เองค่ะทีนี้นอกจากการติดตุ๊กตาเน่าแล้วนะคะสิ่งที่เราจะต้อง concern หรือว่าคอยดูแลรักษาก็คือเรื่องความสะอาดของน้องนะคะซึ่งแนะนำว่าเวลาจะซักอาจจะมีบ้านแตกได้ใช่ไหมคะเด็กๆก็จะห่วงมากว่าไม่ให้ไปซักที่จริงเขากลัวว่าตุ๊กตาเน่าจะหายไปจากเขาดังนั้นเราก็สามารถแก้ปัญหาได้โดยการเชิญชวนเขาไปซักตุ๊กตาเน่าด้วยกันอาจจะอธิบายว่าน้องเน่าก็คงต้องอาบน้ำเหมือนหนูอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รู้สึกว่าน้องเขาจะได้รู้สึกว่าตุ๊กตาเน่าตุ๊กตาเน่าถ้าไม่ได้ซักเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะคะไรฝุ่นหรือว่าสารกระตุ้นภูมิแพ้อื่นๆได้ค่ะ
ไม่ได้จากไปไหน
วันนี้นะคะก็จบไปแล้วค่ะยังไงก็มาฟังสาระดีๆความรู้กันใหม่นะคะกับหมอยิ้มหมอธีวราจาก Teewara Clinic ค่ะสวัสดีค่ะ